ป่า คำตอบที่ยั่งยืนของการรักษาภาวะสมดุลโลก ทางออกของการแก้ไขสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะโลกร้อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานแนวคิด ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างมากว่า สามสิบ ปี จนวันนี้แนวคิดดังกล่าวได้รับการสานต่อและสำเร็จเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ป่าสามอย่างอันได้แก่ ไม้ฟืน ไม้ผล และไม้สำหรับที่อยู่อาศัย ซึ่งให้ประโยชน์อย่างที่สี่ คือการคืนกลับความสมดุลของระบบนิเวศสู่ผืนดิน จนกลายเป็นหัวใจสำคัญของการทำกสิกรรมธรรมชาติ การปลูกข้าวอินทรีย์ และการทำเกษตรอินทรีย์แนวทางใหม่ของการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง
คือเราศึกษาเรื่อง กฎเกณฑ์ธรรมชาติแล้วเนี่ยธรรมชาติมันสามารถพึ่งตนเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พลังธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่ที่สุดฉะนั้นเราไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีเลยเนื่องจากเราเชื่อมั่นในพลังของธรรมชาติเงื่อนไขที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจะเป็นต้นไม้ใบหญ้า นะสิ่งที่มีชีวิตมาลงแมลงอะไรต่างๆเนี่ย มันช่วยเราได้ เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นสัมมาอาชีพ เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นศาสนา เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็น คล้ายกับว่า สัจธรรม ฉะนั้นถ้าว่าเดินตามแนวทางเกษตรอินทรีย์เนี่ย ก็จะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้หมด แล้วเราจะทำให้เราพ้นทุกข์ด้วย
จากความเชื่อมั่นในเกษตรธรรมชาติ สู่การเรียนรู้ของเครือข่ายเกษตรกร ต่อยอดสู่คนรุ่นหลัง ผ่านลงสู่โครงการต้นกล้าอาชีพ กลุ่มคนจำนวนมาก ได้อาศัยฐานเรียนรู้แห่งนี้ ทำความเข้าใจประโยชน์ของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ป่าเพื่อพออยู่ คือการปลูกไม้เพื่อใช้ประโยชน์เนื้อไม้ ได้แก่ไม้เนื้อแข็ง เช่น ตะเคียนทอง ยางนา สัก จำปาทอง เป็นไม้ที่มีลำต้นสูงใหญ่ สร้างความชุ่มชื้นให้กับไม้ลำดับชั้นต่อมา ได้แก่ไม้เพื่อพอกิน ไม้ผล เพื่อสมุนไพร พืชผักสวนครัว และป่าเพื่อพอใช้ ได้แก่ไม้ที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น ไม้ไผ่ หวาย และไม้โตเร็ว ป่าทั้งสามอย่าง นอกจากจะให้ประโยชน์ด้วยตัวเองแล้ว เพียงแค่การปลูกป่าจะได้ประโยชน์อย่างที่สี่กลับมา นั่นคือความสมบูรณ์ของพื้นดิน นี่คือความมหัศจรรย์ของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ที่วันนี้ได้กระจายไปสู่ชุมชน สร้างให้เกิดความพอเพียงด้านอาหาร และความยั่งยืนด้านที่อยู่อาศัย นอกจากนั้น ไม้ใหญ่ที่เติบโตขึ้นทุกวัน ยังเปรียบเสมือนการออมของชีวิต เป็นหลักประกันยามแก่ชรา วันนี้มหัศจรรย์ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ได้เกิดขึ้นจริงแล้วทั่วผืนดินไทย